สวัสดีครับ รู้แล้วมั้ง วันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ รู้แล้วมั้งกว่าจะมาเป็นสกายไรเดอร์ ครับผมนี่เหมือนกับค่อยๆไล่เรียงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาเรามาสู่เรื่องนี้กันก่อนเลย ตอนนี้ช่องของฉันเนี่ยมีสมัครสมาชิกแล้วนะจ๊ะถ้าใครสนใจอยากสนับสนุนกันก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะจ๊ะกดเข้าไปเลยจ้ะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ที่ description ด้านล่างให้นะจ๊ะรับรองว่าได้ดูคลิปก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาอย่างแน่นอน อ่ะกลับมาเข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับกับดีไซน์ อันแรกๆนะฮะก่อนที่จะมาเป็นสกายไรเดอร์เล่าย้อนกำเนิดกันอย่างนี้ก่อนนะครับ หลายๆคนน่าจะทราบกันแล้วเนาะว่าสกายไรเดอร์นั้นเป็นการ reboot นะครับ reboot ซีรีส์คาเมนไรเดอร์ใหม่นะฮะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเป็นอย่างนั้นนะไม่ใช่ไรเดอร์คนที่8นะครับหรือว่าไม่ใช่ไรเดอร์ที่ต่อเนื่องมาจากสตองเกอร์นะฮะแต่เป็นการแบบ reboot เลยรีเมคเลยคือเอากลับมาใหม่เลยนะทำใหม่เลยนะครับผม title มันก็เลยขึ้นว่าคาเมนไรเดอร์เฉยๆไม่ได้เป็นคาเมนไรเดอร์สกายไรเดอร์นะครับ ทีนี้ พอเขาตั้งใจว่าอ่ะเดี๋ยวฉันจะทำมันใหม่แล้วนะเขาก็เลยเริ่มสารตั้งต้นในการที่จะดีไซน์มันออกมานะครับซึ่งก็อันแรกๆเทสมัน ใช่เหรอ อ่ะมาเริ่มจากแบบแรกนี่เลยนะฮะออกทรงแนวมัมมี่นะครับ ซึ่งรู้สึกอันนี้น่าจะเป็น sketch zero นะฮะ ก็อันเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขาแบบแต่จะบอกว่าเขียนเล่นเขาก็ถึงขั้นลงทรงลงสีอะไรอย่างงี้นะมันก็ไม่น่าจะเขียนเล่นสักเท่าไหร่อาจจะเผื่อฟงเผื่อฟุกอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะน่าจะแบบเป็นสารตั้งต้นเนาะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะฮะ แต่จริงๆสีอย่างเงี้ยไอ้ดำๆขาวๆเอาแอบคิดถึงซูเปอร์วันเหมือนกันนะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้ใช้กับสกายไรเดอร์นะครับอ่ะนี่มาดูว่ามันมีวิวัฒนาการไปยังไงต่อนะฮะจากรูปอันนี้นะเราจะเห็นว่ามันจะมีหัวเล็กๆเนี่ย อันแรกก็จะดูคล้ายๆกับ ไรเดอร์1นะฮะก็ อันนี้เดาว่าก็มัน reboot เนาะมันก็ต้องแบบกลับไปสู่เส้นทางนั้นก่อนอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็น่าจะมีการแบบ เอ้ยมันไม่น่าจะใช่อะไรเงี้ยก็เลยแบบลองสเก็ตอื่นๆออกมานะฮะอีกอันนึงก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนนะออกมาเหมือนอโพโลไกยังไงก็ไม่รู้นะ ไอหัวแล้วมีแง่งๆเปลวไฟนะครับเหมือนอโพโลไกมากเลย แล้วก็พอมาถึงอีกอันนึงเราก็ อันเนี้ยแปลก ดูทรงถ้าเป็นปัจจุบันเราก็ใช้คำว่าไม่ใช่คาเมนไรเดอร์ล็อกอะไรอย่างนี้นะซึ่งตอนนั้นจริงๆเขาก็คงจะคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะแต่ว่า ไอหัวทรงแบบเนี้ยแล้วก็สลับขาวแดงนี่นะฮะ น่าจะเอาไปพัฒนาต่อให้เป็นกังกังจีนะครับเพราะว่ากังกังจีมันก็จะมีแถบริ้วอย่างนี้นะสีขาวแดงหรือสีเงินแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับมันก็จะเริ่มอันล่างๆเนี่ยจะเริ่มเข้าเขาแล้วอ่ะเริ่มจากทางขวามือก่อนเนี่ยนะฮะหน้าตาเนี่ยไม่ใช่เลยไม่ใช่แต่ว่าสีเนี่ยเฮ้ยได้อยู่นะไอ้ธีมแบบเนี่ยอมน้ำตาลเขียวๆอย่างงี้นะฮะ สีเนี่ยมาแล้วแต่ทีนี้ก็น่าจะมีการลองพัฒนากันต่อนะฮะก็ทำให้เป็นเหมือนแบบตัวต่อตัวแตนเนาะ เดาว่าอันเนี้ยที่มันไม่ได้ใช้เนี่ยน่าจะเอาไปต่อไปเป็นซูเปอร์วันนะฮะกับ การใช้ตัวต่อตัวแตนเนี่ยนะครับผม แล้วพอเรากระเถิบพอมาอีกทางซ้ายเนี่ยทีนี้ก็จะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะฮะเริ่มจะมีความเป็นสกายไรเดอร์มากขึ้นแหละรูปทรงหน้าตาสีสันพวกนี้เนี่ยเริ่มมาแล้วนะฮะ เข้าใกล้กับแบบ final แล้วนะ ใกล้จะเป็นแบบที่เราเห็นกันคุ้นตานะครับเขาก็มีการ เขียนพัฒนากันไปเรื่อยๆนะเดาว่าจริงๆแล้วแบบสเก็ตที่ทำออกมาเนี่ยน่าจะหลายสิบแบบมากๆนะฮะก่อนที่มันจะมาถึงขั้นตอนที่แบบ ใกล้เคียงแบบว่าสัก 90% อะไรเงี้ยเหลือแค่แบบอาจจะปรับสีหรือว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้นะ มาดูแบบที่เขาเริ่มใกล้เคียงกับ final แล้วนะฮะก็จะเห็นว่า มันอันนี้มันใกล้มากเลยนะเพียงแต่ว่าโอ้โหมันมีความเป็นตั๊กแตนได้ชัดมากนะฮะแล้วก็มีการแยกเฉดสีนะครับก็จะมีทั้งแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่นะฮะ ซึ่งอันนี้เดาว่า แบบที่สเก็ตมาเนี่ยต้องมีการมาเลือกวัสดุในการที่จะมาตัดชุดเนี่ยอีกทีหนึ่งซึ่งสีสันมันแน่นอนฮะว่า ตอนที่สเก็ตเนี่ยบางทีสีมันก็ต้องสดกว่าสีผ้าจริงอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเขาก็อาจจะ คงไม่ได้ตั้งใจว่าในอนาคตมันจะมีการ power up เป็นร่างสีสันสดใสอะไรอย่างนั้นมั้งนะครับเพราะว่าถ้าจาก ข้อมูลที่ เคยมีคนแชร์กันมาเยอะๆว่ามันมีการ คือทำชุดเพิ่มแล้วก็ปรับสีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วสีเดิมไม่มีอะไรเงี้ยทำให้ต้องตัดชุดใหม่กลายเป็นชุดที่มันสดใสอ่ะดังนั้นก็แสดงว่าตอนที่แบบสเก็ตนี่เขาก็คืออาจจะมีการทดลองสี ไปเรื่อยๆนะฮะก่อนที่มันจะมาเป็นแบบที่เราเห็นในแบบแรกที่สีทึมๆนะครับ แต่จะเห็นว่าตอนนี้มันใกล้มากนะเดี๋ยวอาจจะมีการทดลองถุงมือสีหนึ่งถุงเท้าสีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายแล้วแบบมันก็ออกมาได้ใกล้เคียงกับแบบ final มากๆแล้วนะฮะ แล้วก็มีการเลือก test สีกันนี่แหละนะ ซึ่งอันนี้ มี เดี๋ยวขออนุญาตเล่าเรื่องส่วนตัวสักนิดหนึ่งถ้าได้เห็นแบบนี้นะฮะก็จะเห็นว่าอันนี้มันคล้ายๆกับที่เป็น final แล้วนะที่อย่างตอนของ Rider X ที่เป็นชุดสีเงินใช่ไหมฮะ แล้วก็ถุงมือถุงเท้าที่มันเป็นสีน้ำเงินแดงเลยนะส่วนของ Sky Rider นี่ก็มีนะครับที่จะเป็นถุงมือถุงเท้าคนละสีนะฮะซึ่ง ไอตอนที่หนังสือ ไอตัวเนี้ยมันออกมานะครับ ไอเอลเนี่ยเขาก็อยากจะทำนะฮะคือตอนนั้นน่ะสกายไรเดอร์มันค่อนข้างราคามันถูกเนาะเอลมันก็ไปซื้อมาแล้วก็มาทำให้ผมมาทำสีอันนี้ให้นะซึ่งก็ต้องสารภาพตามตรงว่าทำออกมาแล้ว ไม่รู้ทำไมทั้งที่เฮ้ยเราดูในแบบสเก็ตเนี่ยมันโอเคนะแต่ว่าพอทำผลงานจริงออกมาแล้วไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะฮะก็ทั้งที่มันก็แต่มันดูตลกตลกไงก็ไม่รู้ก็ชิ้นงานนั้นก็ไม่ได้คิดเงินเอลไปนะฮะเอลก็เหมือนกับเป็นตราบาปบอกโอ้โหมันแย่ถึงขนาดพี่ไม่เอาเงินผมเลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะมาดูที่มอเตอร์ไซค์เขากันบ้างนะฮะกับ Sky Turbo Sky Turbo ต้นแบบมาก็จะไม่ใช่แบบที่เราเห็นนะแต่ว่ามันก็จะเป็นทรงอย่างเงี้ยหน้าปากแหลมๆเนี่ยเหมือนยุงแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ยุงนะรู้สึกเขาจะเอาดีไซน์มาจากนกนางนวลนกนางแอ่นอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าคันเนี่ยสีขาวโพลนเลยนะก็จะยังไม่มีแถบแดงนะครับ แล้วก็นะค่อยๆปรับไปนะฮะจนมันกลายมาเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่าอิงธีมสีมาจากไอไซโคลนหรือเปล่านะฮะเพราะว่าของไซโคลนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็จะเป็นแบบขาวแดงอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็จะขาวแดงนะแล้วก็มีแซมแซมดำมาบ้างนะฮะ อ่ะมาต่อกับตัวเสริมนะครับที่เกริ่นไปเมื่อกี้อย่างกังกังจีนะฮะกังกังจีหรือว่าก็เป็นจะบอกว่าเป็นผู้ช่วยได้ไหมหรือว่าจะเป็นตัวป่วนก็ไม่รู้แบบตอนแรกๆก็ดูมันก็เหมือนหุ้มเกราะธรรมดานะฮะอย่างที่บอกนะว่ามันมีหน้าหนึ่งที่มันจะคล้ายๆกังกังจีนะครับแล้วก็เนี่ยพอออกมาเป็นกังกังจีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะตามันก็จะห้อยๆจริงตาห้อยๆก็คล้ายๆแล้วนะ แต่ว่าจากไอ้ทรงหัวเห็ดก็ปรับหัวให้มันแหลมขึ้นมาซะหน่อยหนึ่งนะดูมีความเป็นแบบชุดเกราะมีความเป็นโลหะมีความคมอะไรขึ้นมาซะหน่อยหนึ่งนะฮะมันก็ ก็ดูคล้ายๆนะครับผมและนี่ก็คือรู้แล้วมั้งกว่าจะมาเป็นสกายไรเดอร์นะฮะวันนี้จัดให้เต็มๆนะทั้งสกายไรเดอร์สกายเทอร์โบแล้วก็กังกังจีนะครับผม ส่วนคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรยังไง ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะจ๊ะ EP นี้ไปก่อนแล้วจ้ะสวัสดีครับ